เก้าสมุนไพรแก้โรคอัลไซเมอร์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูเก้าสมุนไพรแก้โรคอัลไซเมอร์กันค่ะ ผู้สูงอายุนะคะเหมือนเป็นวัยที่รวมหลายๆโรคเอาไว้ในที่เดียวกัน และแต่ละโรคก็ล้วนน่ากลัวไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะคะ เช่น โรคอัลไซเมอร์ หรืออาการสมองเสื่อม ทราบกันไหมคะว่า เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นจะมีโอกาสเป็นได้สูง รวมถึงทุกคนก็สามารถเป็นโรคนี้กันได้มากขึ้น จากหลายปัจจัยรอบตัวด้วยทว่าบางคนนะคะยังมีอาการแค่ช่วงเริ่มต้นอยู่ ลองมาใช้สมุนไพรแก้โรคอัลไซเมอร์แบบไทยๆกันค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าเก้าสมุนไพรแก้โรคอัลไซเมอร์นั้นจะมีสมุนไพรอะไรกันบ้าง หนึ่ง พริกไทยดำ มีนักวิจัยในประเทศไทย ค้นพบสารชื่อว่าพิเพอรีน ซึ่งมีคุณสมบัติที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ สาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคอัลไซเมอร์ แต่ควรใช้ในปริมาณที่เพียงพอและพอดี คือประมาณ สามร้อย มิลลิกรัม จะช่วยรักษาอาการโรคความจำเสื่อมได้ค่ะ สอง ขมิ้นชัน จากการวิจัยในต่างประเทศ พบว่าหากใช้ปริมาณที่เหมาะสม ขมิ้นชันจะมีประโยชน์ช่วยบำรุงสมอง และป้องกันโรคความจำเสื่อมได้ โดยช่วยกระตุ้นเซลล์ประสาท ให้ฟื้นตัวจากภาวะถดถอย ให้กลับมาทำงานได้เป็นปกติค่ะ สาม ใบบัวบก เราต้องยอมรับในเรื่องสรรพคุณช่วยแก้อาการช้ำใน แต่ใบบัวบกยังมีฤทธิ์ที่ช่วยคลายความเมื่อยล้า บำรุงหัวใจ รวมทั้งบำรุงสมอง ซึ่งในหลายประเทศก็มีตำรายาระบุว่าช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดให้ไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกาย ทำให้ความจำดีขึ้น และป้องกันอาการสมองเสื่อม หรืออาการหลงหลงลืมลืมในผู้สูงอายุ เรียกว่าเป็นทั้งสมุนไพร แก้ช้ำใน และแก้โรคอัลไซเมอร์ ได้ดีเยี่ยมอีกด้วยค่ะ สี่ ใบแปะก๊วย ใบแปะก๊วยเป็นสมุนไพรของจีน ที่ได้รับการยอมรับว่ามีคุณสมบัติช่วยรักษาอาการความจำเสื่อม และป้องกันโรคอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีสรรพคุณในเรื่องของการบำรุงสมองมาก ช่วยเพิ่มความจำ และมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด ซึ่งจะป้องกันไม่ให้เซลล์สมองถูกทำลาย ช่วยให้การไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น ลดโอกาสจะเกิดอาการอุดตันของหลอดเลือดสมอง และโรคอัลไซเมอร์ได้สูงค่ะ ห้า ใบเตย ใบเตยเป็นสมุนไพรแก้อัลไซเมอร์ที่หลายคนคาดไม่ถึง แต่ไม่ต้องแปลกใจ เพราะใบเตยมีคุณสมบัติที่ช่วยบำรุงกำลัง แก้อาการอ่อนเพลีย ร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่า บำรุงหัวใจและหลอดเลือด และช่วยบำรุงระบบประสาท จึงช่วยรักษาและป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้นั่นเองค่ะ หก ตะไคร้ ตะไคร้เมื่อนำมาตากแห้ง แล้วใช้ต้มน้ำดื่ม จะมีสรรพคุณทางยา ที่ช่วยซ่อมแซม และเสริมสร้างความแข็งแรง ให้แก่ระบบประสาทได้เป็นอย่างดี ทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายดีขึ้น คนที่ชอบเป็นตะคริวบ่อยๆ อย่างวัยผู้สูงอายุก็จะเกิดอาการน้อยลงค่ะ เจ็ด มะตูม มะตูมเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณเหมาะกับผู้สูงอายุมาก นอกจากจะสามารถช่วยป้องกันอาการโรคอัลไซเมอร์ เมื่อปรุงเป็นยาร่วมกับสมุนไพรชนิดอื่นแล้ว ยังมีฤทธิ์ช่วยให้ร่างกายปรับสมดุลภายในได้ดี บำรุงกำลังและช่วยคลายความวิตกกังวล ทำให้มีสมาธิมากขึ้นด้วยค่ะ แปด เกสรบัวหลวง ส่วนใหญ่จะใช้แบบแห้ง แล้วนำมาปรุงเป็นยา มีสูตรต้มรวมกับตะไคร้ มะตูม และใบเตย มีฤทธิ์ในการต้านปฏิกิริยา ออกซิเดชัน มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยขยายเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจ ทำให้ชุ่มชื่น บำรุงปอด บำรุงกำลัง ช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น และยังมีสรรพคุณป้องกันไม่ให้สมองเสื่อมได้เป็นอย่างดี จึงจัดเป็นหนึ่งในสมุนไพรแก้โรคอัลไซเมอร์นั่นเองค่ะ เก้า กลีบบัวแดง กลีบบัวแดงเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการต่อต้านอนุมูลอิสระ และยังส่งผลต่อการช่วยป้องกันการเกิดโรคความจำเสื่อมได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวด้วย ทำให้ลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้มากค่ะ ทุกวันนี้นะคะ อาการสมองเสื่อมหรือโรคอัลไซเมอร์อาจไม่ใช่โรคของผู้สูงอายุเพียงเท่านั้น เมื่อพบว่าตัวเองและคนในครอบครัวเริ่มจะมีอาการหลงหลงลืมลืมมากขึ้น จนผิดปกติแล้วแล้วก็ลองหันมาพึ่งการใช้สมุนไพรแบบไทยๆที่เรานำมาฝากกันนะคะ ซึ่งไม่มีอันตรายต่อร่างกายอีกด้วย เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเก้าสมุนไพรแก้โรคอัลไซเมอร์ คงจะได้รับความรู้และประโยชน์ดีๆกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ